เรามาที่สายของคุณป๊อปครับ คุณป๊อปบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะที่บอกว่าเจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันหนึ่งก็แล้วกันในจังหวัดอ่างทองครับเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าน้องๆมาช่วยลุงหน่อยและตอนนี้คุณป๊อปอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับป๊อป
สวัสดีครับ
ครับป๊อปตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ประจวบครับพี่ป๋อง
อยู่ประจวบนะฮะอยู่อำเภออะไร
ครับ อยู่อำเภอเมืองครับพี่ป๋อง
อยู่อำเภอเมืองนะอากาศที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศที่นี่ก็ฝนตกบ้างครับ แล้วก็อากาศร้อนครับผมมีสลับกันครับ
หืม เหรอขณะที่กรุงเทพเหมือนพี่เก่งเมื่อกี้บอกนะบอกว่าอากาศวันนี้เย็นนะอ๋อแต่ว่าที่ที่ที่ประจวบร้อนนะ
กลางวันร้อน ร้อนครับใช่ครับ
อ่าอ้าวแล้วน้องติดตามฟังในช่องผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ผ่านช่องทาง Facebook ครับ
Facebook สัญญาณโอเคไหมครับ
สัญญาณชัดแจ๋วมากเลยครับพี่ป๋อง
สัญญาณชัดแจ๋วนะอ้าวถ้างั้นมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ให้แฟนรายการฟังหน่อยนะฮะย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาที่บอกว่าน้องๆมาช่วยลุงหน่อยเหตุการณ์ที่ป๊อปไปเจอมาเจอยังไงมาครับ
ได้ครับ อ่าพอดีผม ช่วงไปฝึกงานนะครับพอดีไปฝึกงานที่จะไปจังหวัดที่พิษณุพิษณุโลกนะครับ
อืม ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยอ่าก่อนวันเดินทางหนึ่งวันเนี่ย ผม
ครับ
ไม่ได้พักเนาะผมก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปส่งครอบครัว แล้วก็จะเดินทางไปส่งครอบครัวปุ๊บแล้วก็จะเดินทางไปที่พิษณุโลกเลย
อืม ครับ
ทีนี้ผมมาอยู่ใกล้กับทางที่มันเป็นทางไป
อืม
ทางที่ไม่ใช่เป็นทางอ่านนทบุรีครับไปทางบางบัวทองเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็เข้าสุพรรณ
ครับ
เราไม่ได้เข้าสายเส้นหลักเอเชียนะครับ
อืม
ระหว่างที่ผมขับรถเข้าไปเนี่ย ตอนนั้นมันก็เริ่มเย็นแล้วครับ ประมาณสักหกโมงเย็นแล้ว
ครับ อืม
ผมก็ เริ่มเหนื่อยเนาะผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะพักก่อน โดยที่กะว่าจะไปนอนปั๊มสักปั๊มหนึ่ง
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังอ่าคิดรู้รู้แค่ว่าทางนะว่าว่าว่าไปทางนี้ แต่ผมไม่ได้รู้ว่าตรงนั้นน่ะคือที่ตรงไหน
อืม
คือเขาเรียกว่าตรงตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับ อืม
เราก็เลยอ่าเห็นปั๊มปั๊มหนึ่งนะครับ สภาพมันก็เป็นปั๊มมีชื่อชื่อดังชื่อหนึ่ง
อืม
ปั๊มที่มีชื่อเลย
ครับ
แต่ว่าสภาพมันไม่ได้เป็นสภาพใหม่
อืม
เป็นลักษณะก็คือกลางเก่ากลางใหม่ก็คือยังใช้งานได้
ครับ
แต่ว่าบางส่วนก็ถูกปิดไป
อืม อืม
เราก็เลยขับรถเลี้ยวเข้าไปแล้วก็
ครับ
หาที่จอดเพื่อจะนอน
อืม
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักหกโมงกว่าๆแล้วผมถึงปั๊มเนี่ย
ครับ
ผมก็เลย คิดว่ากะจะนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงสักทุ่มสองทุ่มน่ะเดี๋ยวผมก็ค่อยเดินทางต่อ
อืม ครับ
ก็เลยหาที่นอนแล้วก็เปิดกระจกลงมานะครับ แล้วก็เปิดเพลงคลอคลอหน่อย
อืมอืม
แล้วก็ เอนตัวปรับเบาะนอน
ครับ
ตอนนั้นก็เหมือนกับเล่นโทรศัพท์
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าหลับไป
ครับ
ก็ หลับไปจนไม่รู้เรื่องอะไรนะครับจนมารู้เรื่องอีกที
อืม
ผมเหมือนได้ยินเสียง
อืม
คนมาเรียกผมว่า
ครับ
น้องๆมาช่วยลุงหน่อย
อืม
ผมได้ยินเสียงแต่ว่าผม ก็ยังยังไม่ได้ลุกขึ้นมาตื่นนะครับ ก็คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่า
ครับ
มันมีเหตุการณ์อะไร
อืมอืมอืม
จนลุงก็เรียกซ้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
น้องๆได้ยินใช่ไหม
อืม
มาช่วยลุงหน่อย
อืม
หลังจากที่เสียงที่สองผมได้ยินผมก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นที่ผมตื่นผมเห็นสภาพปั๊มคือ
อืม
ปั๊มเขาปิดครับ
ครับ
ปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วคือไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
อาๆๆ ครับ
มีแค่รถผมเพียงคันเดียว
อืม
นะครับแล้วแสงไฟมันมันไม่มีเลยก็คือมันมืด
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นเงาของใครนะครับเห็นแค่แสงไฟจากอ่าของในนาฬิกาของรถนะครับที่มันสว่างขึ้นมา
อืม ครับ อืม ครับ อา
ก็ตกใจเอ้าปั๊มมีปิดด้วยเหรอ
อืม อืม
ก็เลยคิดก็เลยกะว่าจะออกจากปั๊ม
ครับ อืม
ทีนี้ผมก็เลยสตาร์ทรถ
ครับ
แล้วก็ต้องใช้ไฟหน้ารถนะครับเป็นตัวบอกทางผม
อืมๆ ครับ
ผมก็เลยถอยรถแล้วก็เปิดไฟหน้ารถ
อืม
แล้วก็จะเลี้ยวตอนไหนผมตอนนั้นผมจำไม่ได้นะครับว่าทางออกมันต้องไปทางไหนเพราะผมจอดอยู่ข้างประมาณข้างหลังข้างในข้างในเลย
ครับ อืม ๆ ๆ หือไปจอดข้างในปั๊มเลยเหรอ
ครับ
คือลึก ลึก ลึกเข้าไปข้างในเลย
เลี้ยวเข้าไปข้างในเพื่อแบบไม่ให้ได้ยินเสียงคือผมกลัวจะนอนไม่หลับอะฮะ
อืม ๆๆ ครับ อา ครับ
ก็เลยจอดไปพอ
อา
พอระหว่างที่ถอยรถออกมา
ครับ
แสงไฟก็จะเป็นตัวนำทาง
อืม
พอจะกำลังจะผ่านเหมือนกับเป็นแท้งน้ำนะครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับเป็นแท้งน้ำเนี่ย
อืม
อ่าไฟหน้ารถผมไปส่องเห็นลุงคนหนึ่ง
ครับ อืม
หัวล้านๆลักษณะผมไม่ค่อยมีฮะแล้วก็ใส่ชุดสีเข้มๆหน่อยกางเกงขาสั้น
อืม ครับ อืม อืม
รองเท้าแตะ
ครับ
กวักมือเรียกผม
อืม
กวักมือเรียกผมผมแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าขับรถเข้าไปนะครับแต่มันต้องผ่านตรงนั้นเพื่อที่จะเลี้ยวออกไปออกปั๊ม
อืม ครับ อืม
ก็ยังจอดแล้วก็เปิดไฟรออยู่งั้นก็ยืนกวักมือเรียก
ครับ อืม
กวักค้างไว้งั้นนะครับกวักค้างไว้อย่างนั้นเลยเรื่อยๆจนที่แบบ
อืม
เอ๊ะผมกำลังคิดว่าเอ๊ะใช่เขาเรียกให้ไปทำอะไรแต่ตอนนั้นก็ไม่ก็ก็ก็กลัวผีนั่นแหละครับแต่ว่า
ครับ อาๆอืม
เพราะมันไม่มีใครแล้วเนาะ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าจะออกจากตรงนั้นไปเราก็เลยต้องขับรถ
อืม อืม
พอขับรถผ่านเสียงเหมือนเสียงลุงเขาพูดสวนกลับมาน้องน้องมาช่วยลุงก่อน
ครับ อืม
พูดอีกพูดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยผมคงไม่ช่วยแล้วผมคิดว่ากลับไปดีกว่า
อาๆ ครับ
แต่พอขับรถออกมาจะถึงทางออกของปั๊มอะครับมันจะมีทางเข้าทางออกนะครับ
อืม ครับ อา
มันมีประตูเหล็กปิดกั้นไว้อยู่
อืม
มันออกไม่ได้
ครับ
ก็คือทุกอย่างมันปิดหมดแล้วครับก็คือตอนนั้นคือเราสภาพเราอยู่คนเดียวอะตอนนั้น
เออ ครับ
แล้วก็ต้องหาใช้แสงไฟของหน้ารถเนี่ยเป็นตัวหาช่องออก
อืมอืม อืม
ตอนนั้นก็คือเหมือนชะลอเบรกไว้ก็คือเหมือนกับคือมันออกไปได้แต่ก็ต้องขับหักพวงมาลัยเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อที่จะมองว่าไปทางไหนได้บ้าง
ครับ อือ ๆๆ ครับ
ก็มองแล้วมันไม่เห็นแล้วก็ยังเสียงของลุงก็มารอบที่สี่อีกรอบหนึ่งครับน้อง
อืม ๆ
มาช่วยลุงก่อน
เดี๋ยวนะ เสียงผมถามนิดหนึ่ง ส ป๊อป เสียงนี่คือดัง
ครับ
คือเราเห็นลุงแกตะโกนไหม หรือว่าเสียงมันผ่าน ผ่านกระจกรถแล้วเข้ามา
อ๋อเสียงเสียงเหมือนกับอ่าผ่านกระจกรถคือเราเราเห็นแค่ตอนแทงน้ำแต่ว่า
ครับอา
ตอนตะโกนเนี่ยผมมองไม่เห็นนะครับผมไม่ได้ไม่ได้พยายามดูต่อแต่เสียงมันเข้ามาเหมือนกับเข้ามาในรถใช่ครับใช่ครับ
อาแต่เสียงมันเข้ามาในรถ เข้ามาในรถอืม ครับอือฮึเออ
ทีนี้พอเข้ามาในรถ
ครับ
ผมก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นใหม่เสียงหนึ่ง
เออ
เป็นเสียงผู้หญิง
ครับ
พูดว่าอย่ามายุ่งกับเขา
หือ อืม
แล้วผู้หญิงเสียงผู้หญิงเนี่ยพูดสองครั้งอย่ามายุ่งกับเขา
อืม ครับ
ตอนนั้นผมงงไปหมดเลยว่าผมเปิดวิทยุหรือเปล่า
เออ
เพราะผมยังเปิดเพลงเบาๆอยู่เพราะว่าเสียงเสียงผมไปกดเออไอ้ปุ่มที่มันกดบนมือบนพวงมาลัยฮะ
ครับ อืม อืม
อาจจะไปกดเปลี่ยนช่องเป็นเอ
อืม
เอ็ม ช่อง เอฟ เอ็ม
ครับ
หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงพูดกลับมา
อืม
ลุงคนนั้นเสียงลุงคนนั้นเนี่ยพูดกลับมาแต่ไม่ใช่คำพูดเดิมนะครับ
อา
มาช่วยกูก่อนกูไม่ให้ไป
ครับ อืม
แล้วก็เงียบไปทั้งสองเสียงเลย
อืม ครับ
พอเงียบไปตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมจะหาทางออก
อืม ครับ
ผมก็เลยวนไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นก็คือเสี่ยงที่จะออกแล้วครับแล้วก็เห็นเหมือนช่องนิดเดียวช่องแคบๆเนาะก็กะว่าจะชนแล้วครับแต่ทีนี้คือลองหลบหลบไปลอง
ครับ เออ ๆ ๆ ครับ อาๆ
เหมือนกับเอี้ยวหลบ
ครับ
แล้วมันก็หลบพ้นเหมือนกับว่าเราผ่านไปเลยแล้วก็ไม่ชนอะไรเลยนะ
เอ อๆ ๆครับ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่เราเหยียบอะไรเลย
อืม
แล้วก็ขับผ่านไปเลยแล้วก็ไปทำงานวันนั้นเราก็ไปหาที่พักเราก็ขับไปจนถึงพิษณุโลก
ครับอือฮึ
แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาทำงานที่สุพรรณ
เออ ครับ อืม
แล้วก็เลยถามว่าก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือผมเคยผมก็เลยเล่าว่าเนี่ยผมมาเจอผีบ่อยนะอะไรเงี้ยทีนี้ผมก็เลยเล่าเรื่องเรื่องนี้ให้กับทางที่ทำงานฟัง
อืม ครับอืมๆ ครับ
แล้วก็เลยพูดคำว่าที่นี่ใช่ไหม
อืม
ทางที่จะไป
อืม
ไปลพบุรีไปสิงห์บุรีใช่ไหมครับเขาถามผมผมบอกใช่ครับ
ครับครับ เออ
เขาบอกว่าปั๊มนั้นน่ะเจ้าของอ่ะปั๊มอ่ะ
อืม
เขาอ่ะโดดแท้งน้ำตายอยู่ตรงนั้น
ฮะ เจ้าของปั๊มโดด
ครับ
โดดจากแท็งก์น้ำสูง
แท้งน้ำ
ๆ เลยนะ
ก็คือเข้าก็คือแท้งน้ำก็คือเหมือนปีน
กระโดดลงมาตายอืม
ปีนแล้วก็
ครับ
ลงลงลงไปในแท้งน้ำเลยแล้วก็
เออ ๆ ๆๆครับ
ตายอย่างนั้นเลย โดยที่ไม่มีโดยที่ญาติญาติหรืออะไรเขาไม่รู้ใช่ครับจนผมก็มาตอนนั้นผมได้คำตอบของลุงแล้ว
เหรอ เออ ครับ
แต่ผมสงสัยตัวผมว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร
อาๆ ใช่ ๆ ๆ
ทีนี้ผมเคยมีเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเคยมีคนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถผม
อืม ครับ
ซึ่งเหมือนที่บ้านผมเคยบอกว่าคืออาจจะเป็นแม่ย่านางรถ
อืม
เพราะผมค่อนข้างนับถือแบบ
ครับ
นับถือมากครับก็เลยคิดว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อาจจะแม่ย่านางรถ
อืมๆ ครับ อืมเป็นไปได้เป็นไปได้ปอม
ช่วยให้ผ่านมา
เออ อาจจะเป็นแม่ย่านางรถ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ที่เหมือนกับมา มา มายื้อ มาพูด มาทัก มาท้วง
ใช่ครับ
ว่าอย่ามายุ่งกับเรา
มา ใช่ครับ
เออ ไม่ แล้วตัวเจ้าของปั๊มที่เขามาฆ่าตัวตายที่ว่าตกมา ตกมาจากแท็งก์อะนะ
ครับ
คือเขาทราบสาเหตุไหมครับว่า
ครับ
เขา เขา เขาเป็นเพราะอะไรครับ?
อ่าเห็นเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจ
อ๋อ เหรอ
ภายใน ญาติพี่น้องเนี่ยแหละครับ
อ๋อ มีปัญหาเรื่องธุรกิจ ก็เลยคิดสั้นด้วยการฆ่าตัวตาย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เลยให้ผมไปช่วย
แล้วหลังจากนั้นปั๊มนี้ก็ อืม แล้วคือหลังจากที่แกเสีย
แต่ปั๊มเนี้ย
ปั๊มปิดเปล่า ปั๊มปิดตัวไหม?
ปั๊มไม่ปิดครับปั๊มปั๊มปั๊มกลางวันยังทำงานอยู่แต่กลางคืนคือปิดคือไม่เปิดตลอดใช่ครับ
อ๋อ คือปั๊ม อ๋อเหรอ ครับ อืม แสดงว่าไม่ใช่ปั๊มร้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นปั๊มที่กลางวันเปิดให้บริการ แต่ปิดตอนกลางคืนแต่ตัวเราอะดันไปอาศัยนอนตอนกลางคืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เลยไปเจอวิญญาณของลุงเจ้าของปั๊ม
ครับผม
เหรอ
ที่มาเรียกให้ไปช่วยใช่ครับ
เออ ไปช่วยอะไรอะ เออ ตอนนั้นสงสัยไหมว่า คือสมมุตินะ สมมุติก่อนว่าถ้าเปิดป๊อปลงไปรับปากลุงว่าจะช่วย
ครับ
นี่ขนลุกนะ นะ ไปช่วยอะไรอะ โทษนะ ไปช่วยเอา เอากระดูก เอาอะไร ยังไง จะให้ช่วยยังไงอะ
ถ้า ตอนนั้นผมผมคิดว่าน่าจะเอาผมลงไปเอาลงไปแทนเขามากกว่าครับ
อืม อ๋อ ตัวตายตัวแทน
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเขาก็จะได้ไปทางทางนั้นนะอันนี้ผมคิดเฉยๆนะครับ
อืม ครับ อันนี้คิดเองนะ คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าป๊อปลงไปเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ป๊อปอาจจะ โทษนะเสียชีวิต แล้ววิญญาณป๊อปอาจอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้ววิญญาณลุงคนเนี้ยอาจจะไปเกิดก็ได้ไม่รู้ เหมือนหลอกให้เราไปตาย
ใช่ครับ
งี้ใช่ไหม?
หลอกให้เราเรียกให้เราไปไปช่วยเขาแล้วก็หลอกให้เราไปตาย
อ๋อ เออ อ๋อ ที่ปั๊มมันจะมีแท็งก์สูง ๆ อยู่
ครับใช่ครับ
เหรอ แล้วเขาไปโดดจากตรงที่ ที่ ที่สูง สูงของแท็งก์น่ะลงมา
ปีนปีนขึ้นไปครับใช้บันไดบันไดลิงแล้วก็แล้วก็ตั้งใจที่จะเปิดฝาทางแล้วก็มันเป็นแท้งใหญ่นะฝามันใหญ่แล้วก็
ปีนขึ้นไป อา ๆ ครับ อา
ลงไปเลยแล้วก็
อ๋อเหรอ
อยู่ตรงนั้นเลยไม่ไม่ขึ้นมาเลยใช่ครับ
อืม อือฮึ ๆ อา ๆ โอ้โฮ นี่คือเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ
อา ไม่ต้องบอกชื่อปั๊มแล้วกันนะ นะครับ
ได้ครับ
อา โอเค
ขอบ
ขอบคุณมากป๊อป
ขอบคุณมากครับพี่ป๋องครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ